สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำเมนูอาหารสำหรับคนที่มีภาวะท้องผูกนะคะ ภาวะอ้วนลงพุง หลับยาก ไขมันเยอะ ปวดโรคกระเพาะ กรดไหลย้อน จริงๆ เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวซาซิกิของบ้านนี้ค่ะ ซาซิกิเนี่ยเป็นผงที่เขาจะใช้ทำอาหารในประเทศกรีซนะคะ ไปเที่ยวกรีซแล้วก็ได้ลองชิมแล้วอร่อยมาก ส่วนผสมมันก็จะทำจากโยเกิร์ต เป็นกรีกโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ผสมเกลือ แล้วก็ผสมผงโยเกิร์ต แล้วก็ตัวไอ้ที่เห็นเนี่ยก็คือที่เป็นตอนๆ เนี่ยก็คือเป็นชิ้นๆ เนี่ยก็คือแตงกวานะคะ แตงกวาทำให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ผสมกัน รสชาติก็จะเค็มๆ หน่อยๆ เพราะว่าเขาใช้เกลือเนาะ แต่ทีนี้อ่ะมาดู คือสำหรับใครถ้าไม่มีเนี่ย ดีที่สุดก็คือแจ่วบ้านเราเลยน้ำพริกนะ แต่ว่าที่เนี่ยมัน หนึ่ง ไม่ค่อยมีเวลาตำ สอง ครัวเราเนี่ยมันเป็นครัวที่อยู่ในร้านนวด เพราะถ้าเผาพริกเผาเกลือเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะคลุ้งอยู่ในเนี้ย เพราะว่ามันไม่มีแบบ อากาศที่นี่มันเป็นภูเขาเนาะ มันก็จะปิด เวลาทำกับข้าวเมนูไทยทีนึงเนี่ย มันก็จะคลุ้งเหม็นทั่วบ้าน ก็เลยไม่ได้ค่อยได้ทำ นานๆ จะให้พี่ๆ ที่เขาทำอาหารเก่งอะสั่งซื้อเขาเอา แต่วันนี้ไม่มีก็เลยไม่ได้ทำนะ ก็กินแบบฝรั่งไป อ่ะ มาดูของไทยบ้าง อันเนี้ยเป็นกระเจี๊ยบเขียวนะ กระเจี๊ยบเขียวเนี่ยโดยปกติ ถ้าเรากินเล่นมันก็จะมียางใช่ไหม อันเนี้ยแต่ว่าเราจะทำให้สุกนะคะ ถ้ากินดิบมันจะฆ่าพยาธิได้ด้วย แต่ว่าเราอาจจะกินสุก ตัวยาง แต่เราจะไม่ต้มนะ เพราะว่าถ้าต้มอะสารอาหารมันจะหายไป แต่ว่าเราจะนึ่งเอา นึ่งประมาณ 10 นาทีก็นึ่งนิ่มแล้ว อันเนี้ยฝึกให้ฝรั่งกินด้วยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวยางที่มีอยู่เนี่ย มันจะไปเคลือบกระเพาะนะ แล้วแต่ไอ้ตัวกากใยต่างๆ เนี่ย มันจะไปครูดเอาไอ้ตัวไขมันในลำไส้ของเราที่เกาะอยู่เนี่ยออกได้ด้วย ไม่ต้องไปซื้อพรีไบโอติกเหมือนกัน มันมีหลายสูตร แล้วก็ไข่ต้มหนึ่งลูกหรือสองลูกแล้วแต่คน แต่ส่วนตัวเนี่ยกินแค่เนี้ยก็อิ่มแล้วมื้อเช้า ถามว่าลดน้ำหนักไหม ไม่ได้ลด แต่ตัวที่กำลังลดเนี่ยก็คือไตรกลีเซอไรด์ เพราะว่าสูงพอสมควร ความดันไม่มีค่ะ อายุ 53 แล้ว แต่ไตรกลีเซอไรด์สูง เพราะว่าตับทำงานไม่ดี หนึ่ง เป็นเพราะกลับมานอนดึกอีก เนื่องจากว่ามี มีงานที่ต้องทำตอนค่ำ แล้วก็ที่สำคัญคือติดซีรีส์จีน เรื่องของเรื่องน่ะนะ แต่ว่าก็เนี่ยต้องปรับแล้ว ไม่งั้นนี่แย่เลย เพราะว่าผมก็เริ่มร่วงอีกแล้ว สัญญาณมา โอเคค่ะ ลองกินดูนะคะ เนี่ย กินประมาณเนี้ย 1 วันเนี่ย ทำเป็นแบบเหมือนเป็น เขาเรียกเป็นของกรุบกริบกินเล่นก็ได้ กินทั้งวันนะ โอเค ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมาก เราจะลงคลิปดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ย ให้ไว้ในช่อง Thaivivang นะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามเราด้วย จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ